สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่วรชัย ขอบคุณค่ะ พ่อจ้า เป่าเป่าอะเป่ามาใส่
จะซื้อยังก่อน
ดี อะไรเหรอ
อาจารย์ยังก่อน
ตั้ม จังโอ้ยอันเอฟเด ตอนนี้เขากำลังสิเสียบเงินต่อนะคะ พี่น้องนะคะใส่ต้นนี้เลยน้ำกันเลย ค่ะทีมจับจูด
ว่าเฮีย
ทีมจับจูด จะน้อยเข้ากับแห่แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ แต่ละคนนี่ก็เตรียมตัวแล้ว เฮลสวัสดีค่ะ มาแล้วพระเอกเข้ามาแล้วคุณหน้าพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่โฮมมาพี่น้อง อะไร
เก็บใส่ยอดกันเลย
กลางจังสีได้โฮมพร้อม กลางได้โฮมพร้อมแล้วก็ได้บรรยากาศพร้อม อุ้ยเลิศ สุดยอดค่ะ ว่าจังแม่นเลิศเนาะ ทางสายใยกับ6,000 กว่าบาทนะคะ พี่น้องนะคะ ที่จะเอามาเสียบนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนที่ ร่วมทำบุญทำกุศลนำกันนะคะ ซื้อที่ดินถวายวัด เขากำลังเตรียมตัวสิแห่ตอนนี้พากัน กินข้าวกินน้ำเพราะว่ามันสิเมื่อยนะคะ แต่ละคนก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ทางนั้นก็กองหนึ่ง ฝั่งนี้ก็กองหนึ่งนะคะพี่น้องฝั่งนี้ก็กองหนึ่ง ฝั่งทางนี้ก็โอ้ร่วมตัวกันนะคะ
แม่กินข้าวที่บ้านกินข้าวกัน
แล้วก็จะไปรถแห่นี่เลยนะคะพี่น้องนะคะ
โอ้เตยเตยว่ารู้ เตยว่าแต่ว่าสักหน่อยเถอะ
นี่ครับ
ตี
สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ แมนค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวสักก่อน
เฮ็ดบุญร่วมกันชาติหน้าก็มาพ้อกันคือเก่าเสียบ่
เอาแม็กมันนั่น
<laughs> พ้อกันคือเก่า
เป็นไม่สั่งปีพี่น้องเด้อ
จักสิพ้อกันในรูปแบบใด แต่พ้อกันอย่างแน่นอน
หันหัวหัน
700ไปใส่อันท่าน700ไปใส่อันนั่น
ที่ก็ได้
เออไม่เดี๋ยว9,000ไปแลกมาแล้วส่วน700
เอาหนังหนาแล้วออก
ใครมีตังค์อีก1,000ไหม แลกก็ได้ เอาใส่ก็ได้ ใส่ต้นมันจะพอไหมคะ
ไม่อันนี้ของต้นเหมือนกันกูจะไปแลกกับซอ
หนูจะ ไม้มันไม่พอดิ
ทดสอบ ชื่อ
ใช่ มันต้องใส่แบงค์พัน
พูดเยอะอีเทิง
สวีดัสสวัสดีครับ
มันต้องใส่แบงค์พัน
ครอบครัวสาวน้อยเพลงแพงเฮา
ป้าดต้นนี่แหม่
พร้อมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่
เลิศค่ะ
นะครับวันนี้
โอ้เลิศคักเลิศคัก
ถือว่าเฮา ร่วม
ฮะ
สาธุบุญกับ
นะฮะก็จ้า
สาวน้อยเพลงแพงที่รักษาเพื่อ นะครับผม ซึ่งเป็นวัดนะครับ
อย่าฝากไปใส่งานมันมวนกระดอก
ครับ
อยู่กับหมอลำเนี่ย
ครับวัดเป็นดาวน้อย
ส
นาง มี1,000 บาทบ่
บ่จ้าหนูกันเอาเงิน ให้เพิ่นอยู่เมื่อกี้เอาไปแลกกับซอมันบ่พอ
ตอนนี้มี
มันเสียบบ่พอ
ครับแล้วก็มีสายใยต้นของพ่อบ้านต้นนี้ครับแล้วก็ก้อยครับ
พ่อบ้านลงไหนก็หมดแล้ว
เดี๋ยวจะรวมยอดอีกทีหนึ่งว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ไปได้หลายๆครับ
แล้วต้องแลกเงิน
ทีเราได้เฮ็ดทั่วพ่อคุณ
เก็บเส้นต้นเดียวกัน
เอฟอย่าลืมเด้ออย่าลืมเอาเงินให้เด้อเออเด้อไอโอนให้ ตอนนี้มันบ่พอในกระเป๋า
ฝากประชาสัมพันธ์ถึงแฟนคลับ FC ผู้ได้ยินเสียงในตอนนี้นะครับทุกๆทุกๆช่องของสาวน้อยเพชรแพงตอนนี้ยังท่านอยู่นะครับผู้ได้ซื้อร่วมบริจาคนะครับ
เราจะใช้รถแห่นะคะ เราจะใช้รถแห่ แห่ไปนำนะพี่น้อง
ที่จะร่วมบริจาคกับทางทีมงาน หรือว่าห้องกินปลาห้องหวยกินกล้วยห้องนี้ทั้งบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมวัดตั้งกันนะครับทุกบาททุกสตางค์เท่ากับร่วมถวายวัดเป็นบัญชี ร่วมกันกับทางวัดครับ ได้บุญ
น้ำดื่มไม่มี บอกพี่เพราะว่าจดหมายหามาด่วน ด่วนเลยน้ำดื่มต้องไม่ขาดนางเอกสุสายใยครั
ค่ะ
บ โอ้ยมาคือเสียละมุนแต่มือนี่ไหม พวด
ไม่เราต้องเอาผมขึ้นเพราะว่าเราจะเต้น แล้วมันจะร้อนเราต้องกบผมมันขึ้นให้หมด
พี่น้องมือนี่ ทุกแค่เห็นในเรื่องหันมือนี่เห็นหน้ารถเฮียแท้แน่นอน
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับช่องไฟกระเบื้องทุกช่องละมือเนี่ยม้วนขนาด
จ้าแม่นค่ะ
ถ้าดอกนี่ดอก01คือ2160ใส่หน้าเจ้าบึ้มโหลด เจิมรถพอดี เงินบ่
อุ้ย ข้างบนเนี่ยแบ่งพันเด้อพี่น้องเลิศคัก
20%มาทางนี้มาทางนี้20%มาทางนี้มาทางนี้20%มาทางนี้
เตรียม
เพลงไหมพี่น้องเพลงไหม
ต้องเตรียมไม้ไว้อีกจักอัน เพราะว่าเดี๋ยวเอาน้ำ EF ใส่อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเอาน้ำ EF ใส่อีกพันหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ อันนี้ไม้เหลือใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะถือไปด้วยเพราะว่าเผื่อมีคนโอนมาก่อน ก่อนที่ถวาย
ทำหน้าที่ ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง เพียงแค่ว่า คนในทะเบียนสมรส
ของเราใส่กองนี้นะคะ ของน้องสุสายใยกับแฟนคลับใส่ กองนี่กองทีมงานจับจูด เลิศค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอ กันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญนำกันก็ขอให้เพิ่นได้บุญได้กุศล ขอให้เพิ่นได้บุญนำกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญนำทุกกอง ทุกคนที่มาร่วมทำบุญทุกกอง จากแฟนคลับ FC ทุกคนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่งานแห่ แล้วไปพ้อกันอยู่วัดพี่น้องเด้อ
ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง เพียงแค่ว่ามา คนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสด แล้วพอได้คนนอนข้างกาย ลักลอบเข้ามานอกใจ จบไทยบ้านเกิดสาโส ผัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นโสด แต่ในวันที่
ได้หยังกิน
ผัด
อ๋อ ผัดผัก
ขอบคุณวาสนา
อากาศเนี่ยบอส บ่มีน้ำกิน บอส บ่มีน้ำกิน
แค้นเขาเว้ย
เพิ่นกำลังเสิร์ฟน้ำมาส่งกันค่ะ โอ้ เด็กๆ ก็